Oh shit.
What is that? What is that?
ในชีวิตคนเราเนี่ย การมีเพื่อนที่ดีนั้น ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนของคุณคนนั้นจ้องจะเล่นคุณเพื่อเคลมเมียเหมือนกับไอหมอนี่ล่ะก็ อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Evil Files และตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วง 33 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ของ Shane Walsh นักซั่มเมียเพื่อนรักในตำนาน อีกหนึ่งตัวละครที่น่าจดจำที่สุดใน The Walking Dead ครับ ตัวละคร Shane Walsh ถูกรังสรรค์และรับผิดชอบโดยโรเบิร์ตเคิร์กแมนและโทนี่มัวร์ เชนเป็นคนสัญชาติอเมริกัน สีผมของเขาคือสีดำ ส่วนสีตาจะเป็นสีน้ำตาล โดยในเวอร์ชัน comic เชนจะเกิดในปี 1978 ทำให้อายุของเขาในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่จึงเป็น 25 ปี หากอิงจากปีที่เกิดเหตุการณ์เชื้อระบาด ซึ่งก็คือปี 2003 ในขณะที่เวอร์ชัน Series เชนจะเกิดปี 1973 ดังนั้นเขาจึงมีอายุ 37 ปีในช่วงซีซั่น1 และ 2 ซึ่งเหตุการณ์จะอยู่ในช่วงปี 2010 ครับ เชนเป็นตัวร้ายคนแรกสุดในเวอร์ชัน comic และ Series ส่วนคนต่อๆมาก็คือผู้ว่า นีแกน อัลฟา แลนซ์ฮอนบี้ และพาเมล่ามิลตัน เชนปรากฏตัวครั้งแรกใน comic เล่มที่ 1 และจบบทบาทลงในเล่มที่ 6 ส่วนเวอร์ชัน Series เขาจะปรากฏตัวตั้งแต่ตอนแรกของซีซั่น1 จนถึงตอนสุดท้ายของซีซั่น2 แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็กลับมารับเชิญในซีซั่น3 กับ 9 ในฐานะภาพหลอนของริกด้วยครับ บทบาทของเชนในเวอร์ชัน Series จะยาวกว่าใน comic มาก เพราะว่าในเวอร์ชัน comic เชนจะตายตั้งแต่ยังไม่ออกจากแอตแลนตาเลยด้วยซ้ำ ขณะที่ Series เขาจะอยู่ยาวจนถึงฟาร์มของลุงเฮอร์เชลเลยครับ ซึ่งเดิมทีคุณโรเบิร์ตเคิร์กแมนกับแฟรงค์ดาราบอนวางแผนจะให้เชนตายในตอนจบของซีซั่น1 แต่ด้วยความที่จำนวนตอนมันน้อย เพราะมีเพียงแค่ 6 ตอน สุดท้ายทั้งสองจึงตัดสินใจยืดบทของเชนออกไปอีก ซึ่งมันก็น่าดีใจมากที่เขาทำอย่างนั้น เพราะมันทำให้ตัวละครนี้มีมิติและพัฒนาการที่น่าสนใจมากๆครับ ผู้ที่รับบทเป็น Shane Walsh คือคุณจอห์นเบิร์นทัลนักแสดงชาวอเมริกันมากฝีมือจากผลงานภาพยนตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Wolf of Wall Street Fury Sicario The Accountant Baby Driver Wind River Widows และล่าสุดเขาก็จะกลับมารับบทแฟรงค์แคสเซิลหรือ The Punisher อีกครั้ง ใน Series Daredevil Born Again ของค่าย Marvel Studios ลักษณะนิสัยของเชนคือเป็นคนมีอารมณ์ขัน เจ้าชู้ หัวร้อนง่าย เด็ดเดี่ยว คาดเดาไม่ได้ และยอมเห็นแก่ตัวหากจำเป็นต้องทำ เห็นได้จากตอนที่เขายิงขาของโอติส และทิ้งให้เขาโดนพวก walker แดกทั้งเป็นอย่างเลือดเย็น เพื่อรีบเอากระเป๋าเครื่องมือแพทย์ไปรักษาคาร์ลที่โดนยิงอาการปางตาย กีฬาที่เชนชอบเล่นคืออเมริกันฟุตบอล ซึ่งเขาก็เล่นได้ดีจนกลายเป็นนักกีฬาดาวเด่นของโรงเรียน และหมายเลขบนเสื้อของเขาคือ 22 โดยเชนก็ได้รำลึกถึงหมายเลขนั้นผ่านสร้อยคอที่เขาใส่ อาวุธที่เชนใช้บ่อยที่สุดใน Series ก็คือ ปืนพกก๊อก 17 กับปืนลูกซองมอสเบิร์ก 590 ประโยคเด็ดที่เชนชอบพูดจนติดปากก็คือ Let me tell you something กับ Let me ask you something
Let me tell you something else, man. Hey, Herschel, man, let me ask you something. Let me tell you something, man.
Hey, don't touch him!
ภูมิหลังของเชนใน comic จะไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนัก แต่ในเวอร์ชัน Series จะมีเยอะกว่ามาก โดยเชนเกิดและเติบโตที่คิงเคาน์ตี้ รัฐจอร์เจีย เขาเป็นเพื่อนสนิทของริกตั้งแต่สมัยมัธยมยันเข้ามหาลัย ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เลือกเรียนสาขาการบริหารงานตำรวจ และเมื่อจบการศึกษา ทั้งสองก็ได้เป็นผู้ช่วยนายอำเภอเขตคิงเคาน์ตี้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงมัธยม เชนเป็นที่รู้จักกันดีจากวีรกรรมการขโมยรถของผู้อำนวยการโรงเรียนไปขับเล่น และเขาก็ยังมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นครูสอนกรีฑา แต่ทว่าเชนก็ไม่เคยคิดจะจริงจังกับใครสักคนเลย ในช่วง 2 วันก่อนเกิดเหตุการณ์เชื้อระบาด เชนกับริกได้ไล่ตามจับคนร้ายอย่างดุเดือด จนกระทั่งริกโดนยิงจนอาการโคม่า ซึ่งนั่นก็สร้างความช็อกให้กับเชนเป็นอย่างมาก และหลังพาตัวริกส่งโรงพยาบาลแล้ว เชนก็ได้บอกเรื่องนี้ให้ลอรี่กับคาร์ลได้รับรู้ หลายวันต่อมา เชนก็ได้รับแจ้งเหตุคนทำร้ายกันบริเวณบ้านของแพทริเซีย ผู้เป็นหนึ่งในแฟนเก่าของเขา จากนั้นเชนจึงรีบเดินทางไปที่นั่นเพื่อระงับเหตุ และเมื่อมาถึงเชนก็พบว่าแกรี่ ผู้ซึ่งเป็นพ่อของแพทริเซียนั้น ได้ใช้ปืนลูกซองระเบิดหัวแฟนคนปัจจุบันของแพทริเซียไปแล้วเพราะเนื่องจากพอได้เข้าไปกัดแขนลูกสาวของเขา สุดท้ายเชนจึงได้เกลี้ยกล่อมให้แกรี่ยอมมอบตัว ก่อนที่เขาจะพาไปฝากขังที่สถานีเพื่อรอสอบปากคำต่อไป ต่อมาเชนก็ได้พบกับแพทริเซียในสภาพที่ไม่สู้ดีนัก ซึ่งเขาก็ได้ให้เธอนั่งพักก่อน จากนั้นเชนก็ไปหาแกรี่ที่ห้องขังเพื่อเตรียมสอบปากคำ แต่ทว่าล็อบผู้ต้องหาอีกคนที่อยู่ในห้องขังก็ได้กลายร่างเป็น walker และพุ่งเข้าไปกัดที่คอของดอน ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเชนตายคาที่ เชนจึงจัดการยิงล็อบทิ้งเพื่อช่วยเหลือแกรี่ที่กำลังจะโดนมันกัดเป็นรายต่อไป และไม่นานหลังจากนั้นเชนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของลีออน ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาอีกคน เชนจึงรีบวิ่งไปตามเสียง และเขาก็พบว่าแพทริเซียกำลังจะกัดลีออน เชนจึงไปช่วยลากตัวลีออนออกมา ก่อนที่เขาจะเล็งปืนใส่แพทริเซีย ซึ่งเชนก็รู้สึกลังเลไม่กล้ายิง เพราะเขาดันนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่เคยใช้ร่วมกับเธอ แต่สุดท้ายเชนก็ตัดสินใจยิงแพทริเซียทิ้ง เพื่อไม่ให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป และเมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เชนก็รีบมุ่งหน้าไปหาริกที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะพาเขาหลบหนีออกมา แต่ทว่าพวกทหารก็ได้เริ่มเข้ามาไล่ฆ่าคนกับพวก walker ในโรงพยาบาลแล้ว เชนเห็นท่าไม่ดีจึงได้เอาเตียงมาขวางประตูไว้ เพื่อไม่ให้พวก walker เข้ามากัดริก ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีไป หลังจากนั้นเชนก็ได้บอกลอรี่กับคาร์ว่าริกตายแล้ว และเขาก็ได้พาทั้งคู่หนีไปที่เมืองแอตแลนตา แต่ทว่าทางกองทัพสหรัฐก็ได้ bomb เมืองนี้ทิ้งไปแล้ว นั่นเลยทำให้เชน ลอรี่ คาร์ลกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ต้องหนีไปตั้งแคมป์อยู่นอกเมือง ซึ่งเชนก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำกลุ่มผู้รอดชีวิต อีกทั้งยังคอยดูแลคาร์ลเป็นเหมือนลูกของตัวเอง และด้วยความที่คิดว่าริกตายแล้ว เชนจึงได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลอรี่ จนได้ให้กำเนิดลูกสาวนามว่าจูดิธในภายหลัง ต่อมาเชนก็ได้พบกับริกอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ทั้งตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน แต่หลังจากที่เขาโดนลอรี่ขอยุติความสัมพันธ์ เชนก็รู้สึกอิจฉาริกที่มีทุกอย่าง และเริ่มมีปัญหาขัดแย้งกับเขาอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งในช่วงท้ายของซีซั่น2 เชนก็ได้วางแผนลวงริกมาฆ่า แต่สุดท้ายเขาก็ถูกริกตลบหลัง และได้พบกับจุดจบอันน่าเศร้าด้วยน้ำมือของเพื่อนรัก แล้วสำหรับจุดจบของเชนในเวอร์ชัน comic กับ Series จะต่างกันเล็กน้อย โดยใน comic เชนจะถูกคาร์ลยิงที่คอจนเลือดหมดตัวตาย และได้ฟื้นขึ้นมาเป็น walker ก่อนที่เขาจะโดนริก headshot ไป ส่วนใน Series เขาจะถูกริกแทงตัดขั้วหัวใจจนตาย และได้ฟื้นขึ้นมาเป็น walker ก่อนที่จะโดนคาร์ล headshot เต็มกระบาล ซึ่งเสียงปืนที่คาร์ลยิงออกไปนั้น ก็ได้เรียกฝูง walker จำนวนมหาศาลมาบุกทำลายฟาร์มของลุงเฮอร์เชลจนย่อยยับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองเวอร์ชันมีเหมือนกันก็คือ การตายของเชนเนี่ยทำให้ริกได้รู้ว่าทุกคนบนโลกติดเชื้อกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะตายในรูปแบบไหน ถ้าหากสมองไม่ถูกทำลาย ยังไงก็ต้องฟื้นขึ้นมาเป็น walker อยู่ดีครับ ในวันที่ 1 มีนาคม ปี 2012 ทางช่อง AMC ได้หลุด spoil การตายของเชนใน Series โดยไม่ได้ตั้งใจ คือในโฆษณาโปรโมทแผ่น Blu-ray Limited Edition ของซีซั่น2 ที่ลงบนเว็บไซต์ AMC TV Store ครับ มันดันมีรูปของเชนในบทบาท walker อยู่ด้วยนั่นเองครับ และกว่าที่ตอนสุดท้ายจะฉายก็อีก 10 กว่าวันเลย แต่ถ้าเป็นคนที่อ่าน comic มาก่อนก็คงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเชน ที่นอกจากจะมีวีรกรรมการซ่าเมียเพื่อนแล้ว ก็ยังมีการลูบหัวตัวเองทุกครั้งที่เข้าฉาก โดยตลอด 2 ซีซั่นเชนก็ได้ลูบหัวตัวเองไปแล้วทั้งหมด 25 ครั้ง ซึ่งตรงนี้หลายคนก็คงจะสงสัยกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมเชนถึงต้องลูบหัวตัวเองด้วย โดยเรื่องนี้คุณจอห์นเบิร์นทันได้เคยบอกไว้ ในตอนที่ให้สัมภาษณ์กับช่อง AMC ว่าท่าทางแบบนี้เชนมักจะทำเวลารู้สึกเครียดกระวนกระวายใจ เมื่อจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าความคิดในหัวของเขามันตีกันนั่นเองครับ ในเวอร์ชัน comic เชนจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงแค่ลอรี่เท่านั้น ขณะที่เวอร์ชัน Series เขาจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคนตามที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ และนั่นก็รวมถึงลอรี่กับแอนเดียด้วยครับ เดิมทีคุณโรเบิร์ตเคิร์กแมนตั้งใจจะให้เชนฆ่าริกใน comic เล่มที่ 6 โดยมีคาร์ลเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ แต่สุดท้ายคุณเคิร์กแมนก็เปลี่ยนใจไม่ใช้ไอเดียนี้ นอกเหนือจาก comic และ Series แล้ว เชนก็ยังไปปรากฏตัวใน Game อื่นๆด้วย ทั้ง The Walking Dead Dead Reckoning The Walking Dead Social Game Chronicles The Walking Dead Assault The Walking Dead Road to Survival The Walking Dead No Man's Land The Walking Dead Our World The Walking Dead Survivors The Walking Dead All Stars และ The Walking Dead Destiny ครับ ซึ่งใน Game ภาค Destiny เนี่ย เราก็สามารถเลือกให้เชนฆ่าริก และดำเนินเนื้อเรื่องซีซั่น3-4 แทนเขาได้ด้วยครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเล่นเลยครับ เพราะ Game แม่งโคตรห่วยเลย ครั้งหนึ่งคุณจอห์นเบิร์นทัลเคยพยายามโน้มน้าวคุณเกรกนิโคเทโล ผู้เป็น Executive Producer ของ Series ให้ยอมใส่บทของเขาเป็น walker ตัวเดียวที่พูดได้ โดยเขาต้องการให้ walker พูดชื่อของริก แต่สุดท้ายคุณเกรกก็ปัดตกไอเดียนี้ทิ้งไป เพราะมันฟังดูไม่ make sense เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 33 เรื่องน่ารู้ของ Shane Walsh ที่ผมได้เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกัน และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าคุณคิดยังไงกับตัวละครเชน แต่ถ้าถามผมแล้วก็ผมมองว่าตัวละครนี้โคตร real เลยอะคือเขามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีให้เห็น แถมยังปรับตัวกับโลกใหม่ได้ไวมากๆ ซึ่งหลาย ๆ เรื่องที่เชนพูดกับริกเนี่ยก็จริงแทบจะทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะทำอะไรสุดโต่งไปหน่อยก็เถอะ อย่างเช่นตอนที่เขาบุกไปกำจัด walker ทั้งหมดในโรงนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ซึ่งมันก็ถูกอะแต่เชนเองก็ควรขอความยินยอมจากเจ้าบ้านอย่างลุงเฮอร์เชลก่อน และเอาจริง ๆ ถ้าเกิดเชนมันปล่อยวางเรื่องลอรี่ แล้วไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับแอนเดีย เราก็คงได้เห็นเขาเป็นกำลังสำคัญในการพากลุ่มของริกรอดไปถึงชุมชนอเล็กซานเดรียอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ